เบลมึงเฮ็ดหยังวะ
เล่นเกมมีหยัง
กูว่ากูหิวอะ
มึงอยากกินอีหยังล่ะ
กินอิหยังง่ายๆอะ
อีหยังล่ะง่ายๆมึงน่ะบอกแม่
อยากกินก๋วยจั๊บรสต้มยำแหม
โอ้ภาษาก๋วยจั๊บรสต้มยำ มึงอยากกินติ
แม่น
หาอยู่ละข้าวหนึงเดี๋ยวกูมา แป๊บหนึงเดี๋ยวกูมา ภาษาก๋วยจั๊บญวนรสต้มยำมันสิไปเฮ็ดยากหยัง นี่เลยสูตรลับ ใส่กุ้งนั้นก่อน เอาไว้ก่อน อยากแนวยากๆก็บ่อยาก อยากกินแต่แนวง่ายๆนี่แหละ แกะกุ้งเสร็จแล้วบ่นี่ มันเฮ็ด แกะซองเลย มีเครื่องปรุงมาให้ เรียบร้อย มีเส้น เริ่มแรก ล้างเส้นก่อนเริ่มแรก มีแป้ง แพ็คมาอย่างดี ใส่ลงไป ปล่อยเส้นล้างไว้ก่อน ต่อมาตั้งน้ำ เปิดไฟ ใส่น้ำ เปิดด้วยกัน ใส่น้ำ ล้างเสร็จแล้ว เสร็จลงไปต้ม ระวังรอเส้นสุกมา ลวกกุ้ง ใส่กุ้งลงไปเลย เสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ใส่ลงไปกับกุ้งเลย เดี๋ยวน้ำซุปก่อนผ่าระวังเส้นซุป ใส่ลงไป มีพริกเอาไปใส่ที่หลังสำหรับคนบ่มักกินเผ็ด ผงต้มยำ ใส่ลงไปบ่ต้องใส่หมดเด้อ ใส่ลงไป เดี๋ยวไปกันซิมก่อน บ่แม่นว่าเขาให้มาหลายใส่หลายเด้บ่แม่น ใส่มันแซ่บแล้วก็บ่ต้องก็เซา ซิมเบิงบัดนี้ เอา แซ่บแล้วพอ ถ้ากุ้งสุก กุ้งสุกแล้วปิดแก๊สทาเส้นบัดนี้ มาจัดใส่ถ้วยบัดนี้ มา กรองเอาน้ำต้มออก ด้วย ต้มยำต้มไว้เทลงไป จานตักปรุงไป ตัวใหญ่ๆ ใส่หอมเจียวเขาแถมมาให้ ลงไป โรยด้วยผักชีนิดนึง พอสวยงาม เสร็จเสิร์ฟ เอานี่ก๋วยจั๊บญวน รสต้มยำมึงสั่งอีกพริก
ว้าคือเร็วแต่ว่า
เอาซิมเบิง
แซ่บบ่นี่
เฮ็ดจนเหงื่อออก ซิมเบิงซิมเบิงก่อน
เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ไหนมาไหนซิมเบิง แดงแหน่
คือแซ่บแต่ว่า
เอาฝีมือกูนะ
มึงเฮ็ดจั่งใดนี่
โอ้สิไปยากจังนี่ดิ นี่ ก๋วยจั๊บญวนรสต้มยำตาเศรษฐี
มันมีรสหยังแน่นี่
เอามีหลายรสบ่ว่าจะเป็นหมูต้นตำรับไก่ต้นตำรับบ่ว่าจะเป็นต้มยำเนื้อรสหมาล่าก็มี
ป๊าด
บอกเลยสุดยอด
ซื้ออยู่ไสนี่
นี่เลยมึงซื้ออยู่หม่องนี้มึงเห็นบ่นี่มึงซื้ออยู่หม่องนี้ซองละ35 บาท3ซอง100สั่งได้ทั่วจังหวัดอุดรส่งฟรี
รับตัวแทนบ่
โอ้รับสนใจทักมา
สุดยอดอีหลี
บอกเลย
นี่เด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บอีหลี
ของแท้
นี่ ไปลองกันเบิ่ง บอกเลย
โอ้แค่ได้กินกับหิวเว้าโดนหลายกูกินก่อนมึงเอา
เอา บ่ได้เฮ็ดให้กูบ่
นี่โอ้ยความปานนี้ไผสิไปทนไหว
เอาบักอันนี้
แซ่บสุดยอด อย่าลืมสั่งนะครับไปแล้วมื้อเนี่ย